โรงเรียนวัดกำมะเชียร ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลเขาพระ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบหก คน ปัจจุบันมีผอ.มณฑาทิพย์จงชาญสิทโธ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ราวิการลูกข้าวโพดค่ะ
สุชัญญาปุริสาค่ะ
โรงเรียนวัดกำมะเชียรของเรานะคะ เป็นโรงเรียนที่น่าอยู่ น่าดู และน่าเรียน ที่สำคัญนะคะ โรงเรียนนี้มีการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการที่โดดเด่น รวมถึงด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ
ผู้บริหารและคุณครูทุกคนก็น่ารัก มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ ดูแลเอาใจใส่พวกเราเป็นอย่างดี และยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเราในทุกๆด้านด้วยค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ที่นี่มีความเข้มแข็งของเครือข่ายผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สุดยอดเลย
จะเห็นได้จากแต่ก่อนที่ทราบข้อมูลมาว่า เมื่อก่อนมีเด็กนักเรียนแค่ สี่สิบ กว่าคนเอง ซึ่งสถิติเคยมียอดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
พี่มะนาวสงสัยไหมคะ ว่าเขาทำกันได้ยังไง
สงสัยสิ งั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ว่ามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาที่ผ่านมาอย่างไร
ไปกันเลย
ไปกันเลย
คือการที่จะทำให้ โรงเรียนและก็ชุมชนที่เข้มแข็ง โรงเรียนมีคุณภาพดีขึ้น นะ แล้วก็ ชุมชนเข้มแข็งครับมันต้องสืบเนื่องมาจาก เริ่มมาจากผู้นำ ผู้นำหมู่บ้านก่อน เช่นผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมอะไรพวกเนี้ย นะครับ แล้วก็ชักชวน ให้เขาเนี่ยรู้ว่าโรงเรียนเนี่ยมันเป็นโรงเรียนเป็นสมบัติของเขา เป็นโรงเรียนของของของชุมชนของพวกเขาเหล่านั้น นะครับแล้วก็ชักชวนให้เขาเข้ามาร่วมกัน ช่วยกัน นะครับพยุงโรงเรียนดึงโรงเรียนขึ้นมา จากโรงเรียนเด็กสี่สิบคน ตอนนี้ก็ช่วยกันนะคนละไม้คนละมือนำบุตรหลานที่ไปเรียนข้างนอก โดยเฉพาะผู้นำ นะครับเอาลูกหลานของผู้นำมาก่อน แล้วก็ ของชุมชนก็ตามเข้ามานะครับจากเด็กสี่สิบคนก็เพิ่มมาเป็นแปดสิบห้าคน นะครับ ก็ก็เริ่มกันพัฒนากันขึ้นมาคนละไม้คนละมือนะครับครูก็ช่วยกัน นะครับหา ปัจจัยหรือว่าหาเงิน นะครับมา จ้างคุณครู นะครับเข้ามาช่วยกัน พยุงทำให้ เด็กมีคุณภาพโรงเรียนมีคุณภาพโดยเฉพาะ ทาง เขต นะครับก็ก็ส่งครูเข้ามาช่วยโดยเฉพาะชุมชนเนี่ย นะครับเข้มแข็งก็คือ ช่วยกันนำเอาบุตรหลานเข้ามานะครับจนกระทั่งมาสุดท้ายมาถึงปัจจุบันเนี่ยเด็กเพิ่มขึ้นมาถึงร้อย สามสิบ ร้อยสี่สิบคน นะครับจนกระทั่งว่ามีครูมาบรรจุ ทางหน่วยเหนือได้ส่งครูมาบรรจุนะครับ มาบรรจุให้นะครับตอนนี้เต็มสตรีมแล้วก็คุณครูมีคุณภาพทุกคนโดยเฉพาะคณะกรรมการศึกษานะครับที่เข้าร่วมเป็นตัวแทนของชุมชน นะครับมาทำการ ประชุมแล้วก็เติมเต็มนะครับโรงเรียนขาดสิ่งใด นะครับชุมชนก็จะหาให้โดยการผ่านทางคณะกรรมการศึกษา โดยทางคณะกรรมการศึกษานี่ก็จะมีผู้นำที่เข้าไปช่วยกัน นะแล้วก็ เข้าไปขอประชุม นะครับคณะกรรมการศึกษาขอไปคุยไปประชุมนะขอเดือนละครั้ง นะครับ ตั้งแต่ปีห้าเก้าเป็นต้นมานะครับมาถึงณปัจจุบันนี้นะครับ คณะกรรมการก็จะมีการประชุมกันเดือนละหนึ่งครั้ง นะครับเพื่อที่จะเติมเต็ม สิ่งต่างๆที่ทางโรงเรียนหรือว่าทางคณะครูที่ยังขาดอยู่ยังไม่เต็มนะครับก็ทางคณะกรรมการก็จะสื่อมาที่ยังชุมชน นะครับเพื่อที่จะหาสิ่งเหล่านั้นเติมให้โรงเรียนเต็มนะครับเพื่อให้ลูกหลานของเขามีประสิทธิภาพ เป็นผลผลิตที่ดีที่ออกไปนะครับเด็กที่นี่จะอ่านออกเขียนได้แล้วก็ เป็นโรงเรียนหนึ่งตำบลหนึ่งคุณภาพ นะครับประจำตำบลเขาพระ นะครับก็ก็ถือว่า ผู้นำชุมชนนะสำคัญที่สุด นะครับแล้วก็รองลงมาก็คณะครูแล้วก็ผู้บริหารคือผู้อำนวยการ ครับมาร่วมด้วยช่วยกันและโดยเฉพาะ คณะกรรมการศึกษาขาดไม่ได้ นะครับก็ต้องช่วยกัน นะครับสิ่งไหนที่ยังไม่เต็มสิ่งไหนที่ยังขาด ทางชุมชนทางคณะผ่านทางคณะกรรมการศึกษาก็จะ ช่วยกันหามาเติมให้เต็ม นะครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับโรงเรียนของเราโรงเรียนวัดกำมะเชียรนะเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพมีคุณครูมีผู้บริหารนะผู้อำนวยการนะครับที่มีคุณภาพแล้วก็ โดยเฉพาะ ผลผลิตก็คือลูกหลานของชุมชนเนี่ยมีคุณภาพนะครับมีคุณธรรมจริยธรรม อ่านออกเขียนได้นะครับ สามารถไปศึกษาต่อได้ แล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและชุมชนนะเป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูแล้วก็ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ คณะกรรมการศึกษาและชุมชน โดยเฉพาะผู้นำชุมชนทุกท่านทุกคน เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์กับทางโรงเรียน แล้วก็ คณะครูคณะของผู้บริหารคือผู้อำนวยการตลอดมาขอบคุณมากครับ
และนี่คือความเข้มแข็งของเครือข่ายผู้ปกครอง
ที่มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดกำมะเชียรค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดกำมะเชียร ขอขอบคุณค่ะ